เทียบกับเหตุการณ์ใหญ่ก่อนหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วผ่านมากว่า สาม เดือนนะคะ ก็ยังไม่ได้คำตอบของต้นเหตุปัญหาให้หายค้างคาใจ จนเหตุล่าสุดที่สสกทมพรรคประชาชนนางสาวรักชนกศรีนอกในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการติดตามตรวจสอบงบประมาณ เขาไปทวงถามถึงเหตุการณ์ในครั้งก่อนค่ะ แล้วในที่สุดอธิบดีกรมทางหลวงก็ถึงจะได้ออกมาให้คำตอบสักทีค่ะ
พอสุดท้ายสรุปก็คือ ไอ้โครงทัดตัวนี้ที่เกิดการทรุดตัวลงมาเนี่ยก็เกิดจาก น็อตมันรูดนะครับก็ตัวนี้ก็น็อตรูดก็เนื่องจากว่าการขัน จะแน่น ไม่แน่นเท่าที่ควรหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นสรุปเบื้องต้นนะครับก็คือ น็อตตัวนี้เรียกเรียกว่า พี บาร์ หรือเป็นเหล็ก ที่ยึดระหว่าง คานคอนกรีตกับเฟรมเหล็กข้างบนมันรูดนะครับอันนี้ที่ล่าสุดที่เราสรุปกันมานะครับครับผม
เป็นความ error ของวิศวกรคุมงานหรือว่าเป็นความ error ของแรงงาน
คือ
สรุปยังไง
คือคือตัวนี้ถ้าดูประเด็นเบื้องต้นนะครับที่ดูจากคลิปหรือองค์ต่างเนี่ยครับก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องของ คนที่เข้าไปทำงานทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอเราดูตรงนี้เดี๋ยวเราจะดูข้อเท็จจริงต่อไปว่าคนที่ไปทำตรงนี้เป็นใครนะครับที่ขันน็อตตรงนี้นะครับ
เรามาไล่เรียงสรุปการตรวจสอบที่ทางอธิบดีกรมทางหลวงชี้แจงเมื่อวานนี้กันอีกครั้งนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ปลายปีก่อน ก็สรุปออกมาได้แบบนี้ คือคณะกรรมการบอกว่าใช้เวลาตรวจสอบมาแล้ว หนึ่งร้อยหก วัน ก็ได้แก่การรื้อย้ายอุปกรณ์ แอล จี ออกจากพื้นที่เนี่ยใช้เวลาไป สิบเอ็ด วัน ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุอีก สิบสี่ วัน ตรวจสอบเอกสารโครงการ เก้าสิบ วัน รวบรวมข้อมูลหาสาเหตุของการวิบัติ ห้าสิบสาม วัน ประชุมพนักงานสอบสวน ยี่สิบหก วัน รับมอบวัตถุพยาน สิบสอง วัน ทดสอบวัตถุพยาน สี่สิบเอ็ด วัน สอบพยานบุคคล หนึ่ง วัน ทั้งหมดนี้คือ หนึ่งร้อยหก วันค่ะ ผลการสรุปตรวจสอบข้อเท็จจริงออกมา ก็พบว่าโครงสร้างของคานเหล็กหรือทรัสนั้นสามารถรับแรงได้ โดยแบบการก่อสร้างถูกต้องค่ะ วัสดุสำหรับงานก่อสร้างโยธาเป็นไปตามมาตรฐานอย่างที่เราได้เช็คถูกให้คุณผู้ชมดูนะคะ เพราะฉะนั้นสันนิษฐานสาเหตุว่าเกิดจากการรูดของเหล็กเส้น ที่ทำหน้าที่เป็นตัวยึดระหว่างคานขวางคอนกรีตกับฐานรองของโครงเหล็กนะคะ ซึ่งองค์ประกอบของตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่แน่นพอและถามว่าใครเป็นคนทำตรงนั้นก็คือผู้ปฏิบัติงานค่ะ สรุปแล้วสาเหตุน่าจะมาจากผู้ปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปคณะกรรมการก็จะจัดทำรายงานสรุปผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงส่งไปยังตำรวจที่รับผิดชอบคดี ไปสอบสวนหาคนที่ทำผิด แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป รวมถึงการรายงานต่อรัฐมนตรีคมนาคมด้วยนะคะ ขณะเดียวกันพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลาย ๆ ครั้งเข้าคนที่ออกมาตรวจสอบอีกฝ่ายหนึ่งก็คือศาสตราจารย์อมรพิมานมาศนายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทยที่ได้ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ ก็บอกว่า ถ้าเกิดแบบนี้บ่อยๆเนี่ยการก่อสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่ตั้งข้อสังเกตได้ว่ามันเต็มไปด้วยความไม่ปลอดภัยไม่ว่าจะต่อคนงานหรือต่อประชาชนที่ใช้ทางสัญจรก็เลยสรุปข้อเสนอที่น่าสนใจเอาไว้แบบนี้นะคะมีเจ็ดข้อด้วยกันที่อาจารย์เสนอมาก็คือหนึ่งรัฐควรจะทบทวนมาตรฐานเรื่องการทำงานของโครงการก่อสร้างอื่นๆทุกๆโครงการเลยที่กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนปฏิบัติความแข็งแรงของวัสดุอุปกรณ์คนทำงานเองด้วยนะคะที่จะต้องไปคอยตรวจสอบกันทั้งหมดเลยนะคะข้อที่สองก็คือรัฐควรออกกฎหมายการก่อสร้างควบคุมไว้ควบคุมการก่อสร้างบางประเภทที่มีความซับซ้อนนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าต้องใช้โครงเหล็กเลื่อนอย่างที่เราเคยเห็นมาทั้งสองโครงการนี้ค่ะก็ให้บุคลากรทุกระดับตั้งแต่วิศวกรหัวหน้าคนงานให้เขาไปได้รับใบอนุญาตใบรับรองแล้วถึงจะขึ้นไปทำงานในจุดนั้นได้ค่ะอย่างที่สามก็คือรัฐควรจะกำกับการจ้างรับเหมาช่วงเพราะว่าตอนนี้มันมีเฉพาะการกำกับผู้รับเหมารายใหญ่ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมบัญชีกลางนะคะแล้วทีนี้ก็พอไปจ้างช่วงอาจจะสูญเสียการควบคุมทางวิศวกรรมเพราะว่าผู้รับเหมารายใหญ่เขาก็จะไปเลือกช่างรับเหมาที่ราคาถูกไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นผู้รับเหมาช่วงต้องมาขึ้นทะเบียนด้วยหรือไม่จะได้มารับงานได้อย่างที่สี่คือออกกฎหมายให้ครอบคลุมการทำงานเครื่องจักรโครงเหล็กต่างๆโดยเฉพาะโครงเหล็กเลื่อนนะคะที่มันต้องเคลื่อนตัวไปยังจุดอื่นๆต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยตรงนี้ส่วนที่ห้าก็คือกำหนดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้างที่ซับซ้อนเลยค่ะแยกออกมาเลยเป็นงบเฉพาะสำหรับความปลอดภัยแล้วไม่ต้องผลักภาระค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้กับผู้รับเหมานะคะรัฐต้องตั้งงบออกมาเองข้อหกก็คือให้คนกลางที่เป็นองค์กรวิชาชีพเนี่ยมาร่วมสุ่มตรวจสอบด้วยนะคะแล้วในสถานที่ก่อสร้างควรติดตั้งกล้องวงจรปิดจะได้บันทึกกิจกรรมการก่อสร้างเอาไว้เป็นหลักฐานและข้อเจ็ดที่สำคัญก็คืออย่าลืมลงโทษคนที่กระทำผิดอย่างจริงจังทั้งหมดก็คือมาตรการด้านความปลอดภัยที่จะไม่ผลักภาระให้กับผู้รับเหมา รวมถึงสามารถควบคุมโครงการที่มีความซับซ้อนได้ค่ะ